วันนี้ก็ไปอยู่บรรยากาศยามเย็นที่ทุ่งนานะครับถอนมันเอ็นมินเองนะครับโอ้โหวันนี้ ได้12เที่ยวนะครับ ดูครับโอ้ครบครับวันนี้ครบเครื่องครับ มันหัวใหญ่อยู่นะครับ
ครบเครื่องเข่าศอกมาหมด
นี่ครับ โอ้
ไม่ได้
นี่
รัก
ดูไม่รู้มาจากไหนก็มาหมดครับ
โว้
<laughs> นี่ครับรถไฟเรานี่บรรยากาศ
ไม่รู้มาจากไหน
นี่ครับ มาแบบไม่ได้นัดหมาย
ได้มาตลงจอมั้ง
นี่ครับ
โยมเพิ่ง
เยอะๆครับ
มาจากไหน
เดี๋ยวเราพาชมว่าผล นี่นะครับมัน หัวดีอยู่นะครับปีนี้ของคุณแม่ผมเอง นี่ ใส่อันนี้น่าจะพอดี เท่ากระบะมืด ดู จีทิปเราสับอย่างเดียวครับนี่นะ ดูนะครับ ดู นี่ สายโหดครับนี่ โสดโสดโสดคนนี้โสดครับโอ้โหดู โอ้โห เดี๋ยวไปดูเด็กขับครับนั่นมาแล้วโลตัสเรา วันนี้ มาถอนมันเนื้อที่ประมาณ5ไร่ถึง6ไร่นะครับวันเดียวเสร็จ ตอนแรกคิดว่าจะไม่เสร็จแต่มี ทีมงาน มาช่วยเลยได้เสร็จครับตอนแรกกะว่าจะมาพรุ่งนี้อีก ไปไปมามาเยอะ เลยเสร็จพอดีเลย นี่ครับบรรยากาศข้างๆ อันนั้นก็ของน้องแบงค์เรา ขน6ล้อเลยดูสิครับโอ้โหเบรกกว่าจะเต็ม6ล้อ แบงค์เร็วๆ นี่ครับเดี๋ยวเราพาไปชม ขนได้เยอะขนาดไหนแล้วนี่ครับบรรยากาศ ตอนเย็น สดชื่นมากเลยครับ หนีโควิดมาอยู่บ้านนอกเรา สำหรับนี้ก็มาถึงแล้ว รถชูเกียร์นะครับขนเบรกพอดีพอดีครับ ใส่แม็กทีอีนะครับเบรกได้ครับใส่แม็ก น่าจะประมาณตันกว่าๆครับนี่ใส่แม็กคันนี้ที่เบรกนะครับอันนี้ นี่ครับ อันนี้ท่อสูตรของช่างรัฐนะครับ ท่อกรองของช่างหนุ่มครับ นี่ครับ หัวเซตที14แรงนะครับคันนี้ ดู มาแล้ว งานท็อป จวดๆครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เวลาขึ้นเนี่ย เราต้องพุ่งมาเลยนะครับเลย ครับโดยชูเกียรตินะครับ เอา นี่ครับมาแล้ว ก้าวแรงก็ขึ้นได้นะ สบาย ครับขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราไปถ่ายคันหน้าหน่อยรถบรรหารกับรถ อบแล้วก็รถช่าง รถลุงเล็กเรา นี่ครับ เอา บรรยากาศยามเย็นติดเส้น2-4เลยนะครับหลังโรงน้ำแข็งกรดิต นาของผม นี่ครับ นี่รถบรรหารถอดเมกเก็บครับช่วงนี้ ใส่กระทะเอา เพราะว่าเน้นเบรกเน้นเบรกหนูรถบรรหารน่าจะตันครึ่งตันครึ่งถึงตัน7เลยนี่ อันนี้ของบรรหารจะเป็นท่อของช่างหนุ่มกรองก็ของช่างหนุ่มครับ ท่ออันนี้บรรหารว่าขายอยู่นะครับใครสนใจ ท่อยันมานะครับ นี่ครับ สภาพ 90% เลยครับ สวยงามมากเลยครับยังอยู่ยังสวยเลยนะครับ กรองขายท่อนะครับท่อ ถ้าใครสนใจ นี่นะครับ ของเราน่าจะเกือบถึงตันอยู่นะครับที่ใส่อันนี้ นี่รถน้องอบเรา สำหรับของผมก็ท่อของ ช่างรัฐนะครับกรองของพ่อแก่น้อย ช่วงนี้เงินขาดครับเงินขาด อันไหนใส่ไปก่อนใส่ได้ใส่ก่อนครับนี่ครับน้องอบกระบะจะใหญ่นะครับรถน้องอบกับบรรหาร อันนี้ของน้องอบจะเป็นท่อสูตรช่างรัฐทั้งสองเลยนะครับ ทั้งท่อแล้วก็ท่อกรองครับของช่างรัฐหมดเลย นี่ครับ คันนี้น่าจะอัพไส้ในมาหมดแล้วครับจากสูตรของช่างบีทนะครับ รถลุงเล็กนะครับ ครับ ใส่โหท่อใหญ่ครับ นี่ วันนี้ก็ เดี๋ยวเราเอาไปขาย ที่ร้านพี่เกียรติกันนะครับ ได้12เที่ยวครับวันนี้ เดี๋ยวยังไงเรา ก็ ฝาก ชม ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายตอนที่ถึง ลานมันต่อนะครับ ก็ได้มาถึงลานมันแล้วครับ ร้านพี่เกียรติ ร้านสมเกียรติพืชผลนะครับบ้านตะเมง เดี๋ยวเราเอามันลงก่อน จวดๆครับ สบายๆครับวันนี้ นี่ ให้ดมครับ จอบขุดตามระเบียบครับ ตัน970ถึงตันหนึ่งพอดีเลยรถ ผม นี่ครับ เอาลงแล้วให้อบมันขุดแป๊บเดียวเลยเอาลงเสร็จ เอาจอบขุดนะครับพวกผมเนี่ย ดม ทางโน้นเลย ครับบรรยากาศ ลานมันจะเล็กหน่อยนะครับตรงนี้ นี่ชุบเกียนรอครับรอนะ ให้รถตักดันให้บ้าง แต่ดันก็ต้องเสียวๆซุ้มล้อนะครับกลัวโดนซุ้มล้อเหมือนกัน นี่ครับ เดี๋ยวเรามาช่วยลุงเล็กเอาลงก่อนนิดนึง เราเอาของลงเสร็จหมดแล้วนะครับ ได้12เที่ยว วันนี้ก็ค่ำพอดีเลย สตางค์เกโอเองปูหรือ
โอ้ยไม่ออกไม่ออก
เต้อันนี้ก็ค้างในแค่อะไร
อันนี้ค้างอ่ะ
นี่ครับ อันนี้บรรยากาศมืดแล้วนะครับแต่ว่า มันมุมแสงกล้องนะครับช่วยให้มันดูสว่าง นี่ครับ เต้าอายัง ตอนเตียได้อบ เดี๋ยวเราก็ได้ออกไปทีละคันเลยนะ เดี๋ยวเราปิดท้ายขบวน หายไปแล้ว เต้าอบ ยังไงก็วันนี้ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทางเพจแล้วก็ ใน YouTube นะครับฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ